ในฐานะผู้ชายผิวดำ ผมเดินผ่านกลุ่มตำรวจในกรุงเทพได้อย่างสบายใจ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆสำหรับผมเลยนะ ประโยคสั้นๆ ของชายที่ชื่อ Brian ชาวเคนยาที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพมาแล้วเกือบ 7 ปี กับภรรยาชาวอเมริกันและลูกอีก2คน และนี่คือเรื่องจริงของเขาที่เรียบง่าย แต่ชัดเจนถึงความหมายของคำว่าบ้าน เจ้าของช่องได้มาสัมภาษณ์เรื่องราวของ Brian ชายผู้มาจากไนโรบีประเทศเคนยา เมืองที่เต็มไปด้วยพลังและรอยยิ้ม เข้ามาไทยครั้งแรกปี 2013 แล้วกลับมาอีกในปี 2014 ตอนฮันนีมูนที่กระบี่ ตั้งแต่นั้นเขาบอกว่าทะเลไทยนี่แหละ คือที่โปรดของเขา หลังจากนั้นหลายปีต่อมาภรรยาของเขาก็ได้งานในองค์กรช่วยเหลือผู้ลี้ภัยที่กรุงเทพ ครอบครัวจึงย้ายมาพร้อมกัน เขาลาออกจากงานเดิมที่เคนยาเพื่อจะอยู่กันพร้อมหน้าไม่แยกจากกัน นั่นคือจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ในเมืองที่ชื่อว่ากรุงเทพ Brian บอกว่าความรู้สึกตอนมาไทยครั้งแรกคล้ายบ้านเกิดตรงความใจดี คนไทยพร้อมช่วย พร้อมบอกทาง เหมือนที่เคนยา ต่างกันแค่อากาศที่ร้อน ร้อนจนเขาหัวเราะออกมาเวลาเล่าให้ใครฟัง แต่เขาก็พูดเสมอว่า ความร้อนนี่แหละ กลายเป็นความคุ้นเคยไปแล้ว ราวกับอ้อมกอดที่ทำให้เขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนี้ ตารางวันธรรมดาของเขาเรียบง่าย ส่งลูกไปโรงเรียนตอนเช้า กลับมาทำงานหน้าจอคอม งานตัดต่อ YouTube ที่เขาทำอยู่ นี่คือชีวิตวันธรรมดาที่เต็มไปด้วยความหมาย เขาบอกว่า ผมชอบคุยกับคนไทยนะ เพราะได้เรียนของจริงจากชีวิตประจำวันเลย ลูกสาวของเขาย้ายมาตอน 4 ขวบ ลูกชายตอน 2 ขวบ เด็กๆโตในสังคมโรงเรียนนานาชาติ เพื่อนมาจากทั่วโลก ข้อดีคือโลกทัศน์กว้าง และสิ่งที่ท้าทายคือ เพื่อนบางคนย้ายประเทศทุกปี ต้องเรียนรู้การจากลา ลูกชายแพ้อาหารบางอย่างจึงกินอาหารไทยได้จำกัด ส่วนลูกสาวกินได้หลายเมนู แต่สำหรับในบ้านนั้นกลิ่นของอูกาลี่กับสตูไก่สไตล์เคนยายังไม่เคยหาย เขาเล่าอย่างภูมิใจว่า อูกาลี่สำหรับเราเหมือนข้าวสำหรับเอเชีย บนโต๊ะเดียวกัน มีทั้งรสชาติไทยและเคนยา นั่นแหละความงดงามของครอบครัวข้ามวัฒนธรรม ครั้งแรกที่เขาได้เข้าวัดทำบุญรับพร มันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งจนเขาบอกว่า ถ้าจะมีศาสนาหนึ่งที่เข้ากับใจเขาที่สุดคงเป็นศาสนาพุทธ เพราะเขาเชื่อเรื่องกรรมดีที่ส่งต่อ เขาชอบที่วัดเป็นศูนย์กลางการแบ่งปันในชุมชน เงินทำบุญไม่ได้หยุดอยู่แค่ผนังวัด แต่ไหลไปถึงคนที่ลำบากในละแวกบ้าน ภาพแบบนี้ทำให้คำว่าบ้านชัดขึ้นเรื่อยๆ ในหัวใจของเขา สิ่งที่ทำให้ Brian ประทับใจที่สุด เขาบอกว่าในกรุงเทพเขาเดินถนนได้อย่างสบายใจแม้ยามค่ำคืน และในฐานะผู้ชายผิวดำ เขาเดินผ่านกลุ่มตำรวจได้โดยไม่กังวล มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆสำหรับเขา มันคือความรู้สึกที่บางประเทศไม่สามารถมอบให้เขาได้ เขารู้สึกว่าในกรุงเทพเขาเป็นอิสระ เป็นความรู้สึกจริงของมนุษย์คนหนึ่งที่พบความปลอดภัยทางใจ ความสบายใจแบบนี้ทำให้เขาเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ ยิ้มง่ายขึ้น ใจเย็นขึ้น และอยากตอบแทนเมืองด้วยการเป็นเพื่อนบ้านที่ดี ชีวิตที่นี่ก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป เขาเคยสมัครงานหลายที่ แต่เจอบทกฎหมายแรงงานที่ไม่เอื้อกับชาวต่างชาติ หลายงานสงวนให้คนไทยโดยเฉพาะ และเขาไม่อยากทำอาชีพที่ไม่ใช่ตัวเองอย่างการสอนภาษาอังกฤษ แต่ถึงอย่างนั้นเขาไม่เคยบ่น เขากลับใช้เวลามากขึ้นกับครอบครัว ใช้เวลากับเพื่อน ใช้เวลากับการสร้างคอนเทนต์เล็กๆ ลง YouTube และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เมื่อพูดถึงครอบครัว เขามักจะเล่าถึงแม่เสมอ Brian เติบโตมากับคุณแม่ที่เข้มงวด สอนให้เขารู้ว่าชีวิตไม่ได้ง่าย ทุกสิ่งต้องมาจากความพยายาม แต่เมื่อแม่จากไป เขาเปลี่ยนไป เขาโฟกัสกับครอบครัวเล็กๆของเขามากขึ้น เขาเรียนรู้การเป็นพ่อที่รับฟังและอดทน เพราะเขารู้ว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เขาอยากให้ลูกเป็นคนอ่อนโยน กล้าคิด และกล้ารักผู้คนต่างที่มา นี่คือของขวัญที่กรุงเทพช่วยหล่อหลอม เมืองที่ทำให้เขาใจเย็นลง และเห็นคุณค่าของความต่าง และด้วยเหตุผลเรื่องงานของภรรยา ก็ถึงเวลาที่ต้องย้ายถิ่นฐานอีกครั้ง ครอบครัวจะต้องย้ายไปสหรัฐแล้ว เขาไม่ใช่คนกังวลง่ายๆ แต่ก็ยอมรับว่าก็มีความกังวล โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยของลูกๆที่โรงเรียน เขาบอกตรงๆว่า ผมห่วงเรื่องการใช้อาวุธปืนที่นั่น อย่างไรก็ตาม เขาวางใจครึ่งหนึ่งไว้กับความจริงว่า ครอบครัวเราจะผ่านมันไปด้วยกัน อีกครึ่งหนึ่ง ฝากไว้กับโอกาสใหม่ กลับไปทำงานสายไอทีที่ถนัด หรือเรียนรู้งานใหม่ๆ เขาเชื่อในความขยันและความสุภาพ คุณสมบัติที่กรุงเทพประเทศไทย ได้ปลูกฝังไว้อย่างดีในตัวเขา เขาบอกกับตัวเองว่า นี่คือคำว่า ลาก่อนชั่วคราว ไม่ใช่ตลอดไป เขาขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณเพื่อนบ้าน เพื่อนที่โรงเรียนของลูกๆ คุณครู พ่อค้าแม่ค้า ตำรวจที่คอยช่วยชาวต่างชาติ วัดที่เปิดประตูรับทุกคน และความเมตตาของคนไทย ที่ทำให้ครอบครัวต่างแดนรู้สึกว่า เราเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ถ้าต้องสรุป 7 ปีในกรุงเทพเป็นหนึ่งประโยค เขาบอกว่ามันช่างยอดเยี่ยม ไม่ใช่เพราะเมืองนี้ไม่มีปัญหา แต่เพราะผู้คนที่นี่ช่วยกันทำให้บ้านมีความหมาย มากกว่าคำว่าที่อยู่อาศัย เรื่องราวของ Brian อาจเป็นเพียงหนึ่งในหลายพันเรื่องของชาวต่างชาติที่มาอาศัยในไทย แต่มันสะท้อนสิ่งเดียวกัน ประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยว ไม่ได้เป็นแค่เมืองแห่งแสงสี แต่เป็นบ้าน เป็นพื้นที่ที่มอบความอบอุ่นและความสบายใจให้ใครก็ตาม ที่เข้ามาด้วยหัวใจเปิดกว้าง นี่คือ Brian ชายชาวเคนยาที่จะพกกรุงเทพประเทศไทยไว้ในหัวใจ แม้จะอยู่ไกลกว่าครึ่งโลก ขอบคุณเรื่องราวบทสัมภาษณ์จริงจากเจ้าของช่องที่ผมได้หยิบมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชม ผ่านการแปลเป็นภาษาไทย หากมีข้อผิดพลาดตรงไหนประการใด ผมก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ